สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันสรินวรรณ มิธนาสกุลหรือแอนค่ะ
และทิพย์ทิพวรรณค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับท่านค่ะ เข้าสู่รายการสุขภาพดีมีได้ทุกวัน
กับ Max Life นั่นเองค่ะ วันนี้เราสองคนเปิดมาเจอกันแน่นอนค่ะจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามกุ๊บกิ๊บนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนนะคะ เพราะวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะมาบอกลาฝ้ากันดีกว่า
นั่นไง
อ้าวเพราะว่า
ปัญหาใหญ่มากๆค่ะ
ถูกต้องค่ะฝ้านี้ถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาหลักจริง ๆนะคะ ที่กวนใจหลาย ๆ คนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การแต่งหน้าโอ้โหรองพื้นยังกับไปประกวดนางงาม
โบกแล้วโบกเรียกว่าโบกดีกว่าอย่าเรียกว่าตบเลยโบกเอาเลยดีกว่า
ต้องใช่ ถูกต้องค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณสามารถที่จะเปิดเผยผิวของคุณนะคะที่สวยงามแล้วก็ที่สดใสเนี่ยอย่างจริงจังและนะคะในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปบอกลาฝ้ากันกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ Hypanique The One Set นั่นเองค่ะนะคะนั่นก็คือหมายความว่าพอพูดถึงว่าเป็นเซตแน่นอนเลยไม่ได้มาเพียงแค่ชิ้นเดียวแต่จะมาเป็นเซตแบบ3ชิ้นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ให้ดูหน้าตากรุบกริบกันก่อนเพราะเนื่องจากว่า ขวดแก้วไฮโซมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของแต่ละชิ้นก่อนเลยเริ่มจากพระเอกของงานเลยค่ะนั่นก็คือ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
Hypanique นะคะชิ้นนี้ก่อนเลยนั่นคือ Hypanique Tranexamic Acid นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับนะคะใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าค่ะ ฝ้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูโหนกแก้มตัวเอง ตอนนี้ให้คุณผู้ชมไปส่องกระจกดูก่อนเลยโหนกแก้มใช่โหนกแก้มเพราะอะไรรู้มะเพราะว่าทำไมอ่ะทำไมมันจะเป็นเฉพาะส่วนที่มันโหนกนูนอะไรยังไงหรอเพราะว่า
โหนกตรงนี้ ค่ะ ก็เวลาเดินออกไปเนี่ยแสงกระทบมาโดยตรงได้เลย
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญเม็ดสีเมลานินของเราเนี่ยแหละค่ะถ้าหากมันมีการบกพร่องหรือว่าไม่มีอะไรที่ไปช่วยให้มันเกิดการยับยั้งได้นะคะต้องบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณนั้นเกิดฝ้าแน่นอนค่ะแต่นะคะถ้าเกิดโหนกแก้มของคุณนั้นมีฝ้าค่อนข้างเยอะค่ะคุณนำผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไปทาบริเวณที่เป็นฝ้ารับรองได้เลยค่ะเราขอเวลาเพียงแค่4สัปดาห์ขอกล้าท้าให้คุณมาลองได้เลยค่ะเพียงแค่4สัปดาห์เท่านั้นค่ะรับรองได้เลยว่าฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าของคุณนั้นจางลงแน่นอน
ค่ะ และนอกจากจะเพิ่มความขาวนะคะมากกว่ากลูตาไทโอนแล้วนะคะชิ้นนี้บอกเลยค่ะลดการกระตุ้นการเกิดฝ้าจากรังสี UV และยังมี ascorbic acid นะคะช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสนะคะลดเลือนจุดด่างดำและช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวช่วยฟื้นฟูสภาพผิวได้ด้วยค่ะน้องทิพย์
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่บอกว่ามีปัญหาต่างๆนานาที่เรานั้นได้บอกมาค่ะคุณสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยค่ะเรากล้าที่จะทำที่จะท้าให้คุณนั้นมาลองผลิตภัณฑ์ของเรานะคะและต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงสำหรับนะคะผลิตภัณฑ์ไฮพานิกของเราค่ะเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยที่ประเทศไต้หวันนั่นเองเหล่าดาราเซเลบหลายๆคนนะคะก็ต่างมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะอะไร เพราะมันเห็นผลจริง เพราะอะไร เพราะมันปลอดภัยด้วยใครล่ะจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันขัดหน้าลอกหน้าคือทำให้หน้าของเราพัง
ใช่แล้ว
ไม่มี
ถูกต้องห้ามใช้เด็ดขาดนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าสมัยนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ประจุไฟฟ้า การใช้การลอกหน้าหรือใช้เคมีต่างๆ
ค่ะ อืม
และรวมไปถึงการทานตรงนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าอันตรายห้ามใช้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่านอกจากที่เราจะมีชิ้นนี้ค่ะกับ
ค่ะ
Hypanique Tranexamic Acid แล้ว ชิ้นต่อไปค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นชิ้นพระเอกของงาน
อ่ะพระเอกมาฝั่งนี้เลยนะคะ
อันนี้พระเอกให้น้องทิพย์ถือก่อนอันนี้นางเอกค่ะนั่นก็คือ Hypanique The One Essential นั่นเอง ชิ้นนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นนวัตกรรมของ
ค่ะ
essence บริสุทธิ์ค่ะที่สกัดจากกล้วยไม้ค่ะน้องทิพย์
ใช่แล้วค่ะ เพราะเขานั้นนะคะจะช่วยกระตุ้นนะคะการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน
ค่ะ
อย่างที่ทิพย์ได้บอกคุณผู้ชมไปค่ะ ว่าทุกคนนั้นจะต้องมีคอลลาเจนอยู่แล้ว และต้องมีอิลาสติน แต่ถ้าเกิดนะคะคอลลาเจนและอิลาสตินของคุณค่ะ มันน้อยลงและมันไม่มีการผลิตเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำอะไร
อืม
เอ๊ะหน้าเราจะเป็นยังไงแบบไหน หน้าคุณก็จะเหี่ยว หน้าคุณเนี่ยก็จะย่น และหน้าคุณริ้วรอยก็จะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ยิ้มทีโอ้โห แม่เจ้าคิดว่ามี
มาจากแปดริ้วเป็นคนแปดริ้วเป็นคนแปดริ้ว
หลุม ถูกต้องค่ะ หลุมอะไรบุ๋มลงไปหรือเปล่า และต้องบอกเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเขาจะไปช่วยเติมเต็มนะคะล่องลึกอย่างเช่นอะไร เนี่ยหนวดแมวเขาเรียกหนวดแมวนะถ้าเกิดเวลาเรายิ้ม
อ่า ยิ้มมากๆขึ้นเป็นริ้วรอย
ใช่ ตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้น ถูกต้องค่ะแต่ถ้าเกิดนะคะ
ค่ะ
บางคนยิ้มเนี้ย แล้วหุบปุ๊บ มันไม่กลับมา
อืม
มันเป็นรอยแบบนี้เลย คุณผู้ชมเคยเจอไหม
ถูก บางทีเป็นร่องแก้มเป็นแบบแป้งบางทีเราทาแป้งหนาเกินไปโบกหนาเกินไปตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นเป็นริ้วแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะไปช่วยเติมเต็มร่องลึกทุกๆส่วนเลย
ใช่และที่สำคัญนะคะตรงนี้มีสารประเภทของโปรตีนค่ะนะคะที่สำคัญทำให้ผิวพรรณคุณนั้นเปล่งปลั่งและบอกราปัญหาริ้วรอยอย่างที่น้องทิพย์ได้บอกไว้ข้างต้น
ค่ะ
ชิ้นนี้บอกเลยค่ะว่า2ชิ้นนี้แล้วยังไม่พอเรายังมีอีกหนึ่งชิ้นค่ะเป็น
ค่ะ ใช่
Hypanique Facial Intensive Essence นั่นเองนะคะหรือว่าน้ำแร่บริสุทธิ์ค่ะนะคะที่ช่วยทำให้ผิวคุณนั้นชุ่มชื้นและชะลอริ้วรอยนะคะปรับผิวคุณให้เรียบเนียนและอุดมไปด้วยวิตามินด้วยเช่นเดียวกันค่ะตรงนี้บอกลาจุดด่างดำได้เลยที่สำคัญนั้นช่วยให้รอยแผลเป็นของคุณนั้นจางลงลดการเกิดอักเสบของสิวทำให้สิวนั้นแห้งเร็วด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมหลาย
อืม
ๆ ท่านนะคะ คงจะฟังแล้ว เอ๊ะ เห็นน้ำใส ๆ แบบนี้ทำไมประสิทธิภาพเขาเยอะขนาดนั้น อยากจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่านะคะผลิตภัณฑ์ของไฮพนิกของเราเป็นนวัตกรรมนะคะที่ล้ำหน้ามากค่ะ
อืม
เพราะว่าเรานั้นนะคะได้ใช้นวัตกรรมเดียวกับนะคะที่ เนี่ยถ้าเกิดมองมาให้กล้องซูมมาเลยค่ะถ้าเกิดเรามองมา
ทำไมคะตามองในตาดิฉันทำไมคะ
ให้มองในตาถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมมองในตานะคะว่าในตาพี่แอนนั้นใส่คอนแทคเลนส์เหมือนกันค่ะนะคะในคอนแทคเลนส์นั้นเนี่ยเขาไปค้นพบสาร นะคะที่มีชื่อว่าไฮปันนะคะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามาก
ใช่ ค่ะ
เพราะว่านะคะมันเป็นตัวที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นบนใบหน้าของเราทำให้ใบหน้าหรือว่าในคอนแทคเลนส์เนี่ยมันอุ้มน้ำอุ้มความชุ่มชื้นไว้
ถูกต้องนะคะเทคโนโลยีตรงนี้บอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยแอร์ใส่คอนแทคเลนส์อยู่เจอไฟในสตูดิโอแบบนี้บอกเลยค่ะแป๊บเดียวต้องแห้งแน่นอนแต่ว่าทำไมคอนแทคเลนส์ถึงสามารถที่จะใส่ได้และยังตายังชุ่มฉ่ำกระพริบตาได้ปกติตรงนี้แหละค่ะดร.ของเรานั้นได้นำสารที่ค้นพบนะคะนั่นคือไฮปันอย่างที่น้องทิพย์บอกไว้ไปใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเราทั้ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
3 ชิ้นตรงนี้จากไฮพนิกด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผิวหน้าของใครที่รู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ผิวหน้าแห้ง อยากจะให้คุณผู้ชมค่ะ มาสัมผัสนะคะ ถึงนวัตกรรมที่ล้ำหน้านะคะ กับผลิตภัณฑ์ของ Hypanique ซึ่งเป็นสกินแคร์ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งที่ประเทศไต้หวันนั่นเองค่ะ ถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้าที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันอย่างแน่นอน
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมบอกว่าเตรียมแล้วเตรียมแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว
เออ เออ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 
น้องทิพย์น้องแอนเบอร์อะไรบอกมาเลยและราคาเท่าไหร่
ค่ะ ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยค่ะ คุณผู้ชมคะจดเบอร์ไว้ก่อนเลย
จ้ะ
แล้วก็โทรไปเลยค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ กับชิ้นนี้เลย
ไฮพนิก Tranexamic Acid ชิ้นนี้นะคะปกติ 1 หลอดเนี่ยอยู่ที่ 1,980 บาท
ค่ะ
1,980 บาทแล้วบอกเลยค่ะว่าจ่ายเพียงแค่ 1,980 เท่านั้นเองแต่คุณจะได้ถึงอีก
ใช่
2 ชิ้นเริ่มจากชิ้นนี้ก่อนเลย
ใช่ อ่า
นี่ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้อันนี้เป็นน้ำแร่อย่างที่เราบอกไว้ข้างต้นนะคะนั่นก็คือ Hypanique Facial Intensive Essence นั่นเองชิ้นนี้เนี่ยอยู่ที่
อ่า ค่ะ
1,580 บาทอีก
ใช่ค่ะ
1 ชิ้นค่ะนั่นคือเซรั่มนะคะ Hypanique The One Essential 2 ชิ้นนี้อยู่ที่
นั่นก็คือ ใช่แล้วค่ะ
3,560 บาท
560 บาท เราแถมฟรีไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณจ่ายมาเพียงแค่ 1,980 บาทเท่านั้น ใครสนใจค่ะสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ และผลิตภัณฑ์ของเรานั้นปลอดภัยจริงค่ะ เพราะว่าเรานั้นนะคะได้ผ่านอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดค่ะ ที่อยากจะได้รับความเชื่อมั่นมากกว่านี้ คุณสามารถ search เข้าไปได้นะคะ เข้าไปดูได้ค่ะ แล้วก็เข้าโทรเข้าไปสอบถามนะคะ
ค่ะ
ทางอย.ได้เลย เรากล้าท้าให้คุณไปพิสูจน์ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นนะคะเอ๊ะคุณผู้ชมบอกเอ๊ะซื้อไปแล้วจะใช้อันไหนก่อนดี
อืม
1 2 3 หรือ
ค่ะ
3 2 1 หรือ 2 3 1 บอกเลยค่ะ
เซตนี้เลย
ใช้น้ำแร่ก่อนพูดง่ายๆเลยนะเอาแบบว่าใช้กันแบบว่าง่ายๆน้ำแร่ก่อนน้ำแร่เสร็จตามด้วย
อ่า อ่า อ่า
Essential แบบนี้ตามด้วย Essential เสร็จ
อ่า อ่าเป็นจุดด่างดำเป็นฝ้า
นี่ค่ะ ก็แต้มตรงนี้เข้าไปเลย
นี่แต้มไปเลยจ้า
แบบนี้นะคะนะคะ1เซตแบบนี้ก็สามารถทำให้คุณนั้นนะคะผิวหน้ากระจ่างใสและเราขอกล้าท้าและรับรองเลยว่าเพียงแค่4
ใช่
สัปดาห์
ใช่ค่ะ
ผิวหน้าของคุณนั้นก็กระจ่างใสได้แน่นอนค่ะโทรมาได้ตอนนี้เลยค่ะที่
ค่ะ
023638866 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใครที่สนใจนะคะ และต้องการโทรไปปรึกษานะคะ สามารถโทรไปปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ว่าคุณนั้นนะคะไม่ใช่แค่เป็นฝ้าอย่างเดียว แต่คุณนั้นนะคะมีแผลเป็นมีหลุมสิวมี รอยแดงมีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากการที่คุณนั้นไปขัดหน้าลอกหน้าทำเลเซอร์หรือทำอะไรมา เรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ เพียงแค่คุณโทรเข้าไปได้ที่เบอร์ 023638866 ค่ะ เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาทุกท่านกันค่ะ
ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะกับ Hypanique The One Set เซตนี้นะคะจากราคากว่าเกือบหมื่นเลยวันนี้นะคะเซตนี้อยู่ที่
ใช่ค่ะ
1,980 บาทรีบโทรมาเลยนะคะที่ 02 363 8866 ค่ะเอาละแหมวันนี้เราสองคนเดี๋ยวพบหมดรายการคนละ 2เซตดีกว่าเนอะ
1,980 บาท ค่ะ ค่ะ ใช่และ
ตัวเองด้วยให้แม่ด้วย
ใช่แล้วค่ะ เราอยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเรานั้นสามารถที่จะบอกลาฝ้าได้
ค่ะ ใช่
เห็นผลจริง ทันใจด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ
อยากจะบอกนะคะว่าถ้าเกิดทันใจคุณเนี่ย คุณจะบอกว่าแหมใช้วันหนึ่งอ่ะยังไม่ทันใจเลย ขอโทษค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นผ่านอย.
ไม่ได้ใช้นะคะสารลอกท่อนะคะ จะได้ลอกหน้าของคุณออกมาให้แบบหมดจดขนาดนั้น แต่เราจะต้องบำรุงนะคะจากชั้นผิวของเราเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้นะคะชั้นผิวของเรานั้นนะคะมันแข็งแรงเมื่อชั้นข้างในของเราแข็งแรงเสร็จปุ๊บนะคะ
ถูกต้อง
มันก็จะเปล่งปลั่งออกมาสู่ภายนอกผิวหน้าของเรานั้นนะคะ ก็จะ กระจ่างสดใสอย่างธรรมชาติด้วย เพราะหลายคนค่ะไปใช้แบบว่าสารเคมี สารลอกหน้าสารประหลอด
นี่กินยาบ้างอะไรบ้างนะเดี๋ยวนี้นะกลูตาไทโอนบอกเลยนะคะว่าอย่างพวกแบบยาบางตัวเนี่ยทานไปแล้วเนี่ยที่คุณซื้อมาจากร้านขายยาอาจจะขาวขึ้นภายใน7วันก็จริงแต่บอกเลยค่ะว่าผลที่ต่อเนื่องตามมาผลพลอยได้ที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นทำให้เลือดคุณนั้นไม่แข็งตัวนะคะเจอกับแดดไม่ค่อยได้ที่สำคัญนั้นผิวหน้าคุณจะบางลงทำให้คุณนั้นเกิดฝ้าเรียกว่าเหมือนแบบ
ถูกต้อง ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า
yoyo effect เหมือนเรากินยาแล้วอ้วนแบบผิดวิธี
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะถ้าเกิดคุณใช้ผลิตภัณฑ์แบบผิดวิธีก็จะมีผลโยโย่กับผิวหน้าคุณได้เช่นเดียวกันอย่าลืมนะคะโทรมาได้ค่ะที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
02 363 8866 ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าหากคุณหยุดใช้ รับรองได้เลยค่ะว่าหน้าของคุณนั้นไม่มี yoyo effect แน่นอน
<laughs>
ไม่มีฝ้านะคะที่จะมาประท้วงบนใบหน้าของคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณนะคะที่มีปัญหาเรื่องฝ้า
ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาทำนาทำไร่อ้อยทำสวนทำอะไรก็ตาม หากคุณนะคะเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ อยากให้ทุกท่านค่ะมาสัมผัสผลิตภัณฑ์ที่ดีขนาดนี้ ที่เรานั้นได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ กับไฮพานิกที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไต้หวัน และได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ กับเหล่าดาราและเซเลบทั้งหลายด้วยนะคะ
เอาล่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วละค่ะและเดี๋ยวมาติดตามกันว่าสำหรับครั้งต่อไปเราสองคนจะมาพร้อมกับรายการสุขภาพดีมีได้ทุกวันกับ
ใช่ค่ะ
Max Life นั้นจะเป็นสินค้าอะไรติดตามกับเราสองคนได้ใหม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะพี่แอนและทิพย์ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไฮพานิก Tranexamic Acid ราคา 1,980 บาท เพียงคุณโทรมาภายใน 10 นาทีนี้ รับฟรีไฮพานิก Essence มูลค่า 1,580 บาท 1 ขวด เท่านั้นยังไม่พอ รับเพิ่มไฮพานิก The One Essential มูลค่า 1,980 บาท อีก 1 ขวด ฟรีทันที ทั้งหมดนี้จากราคา 5,540 บาท คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 1,980 บาทเท่านั้น โทรด่วน 02 363 8866 02 363 8866 สินค้ามีจำนวนจำกัด